คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยมีภาพที่คนในสังคมค่อนข้างจะตื่นตกใจค่ะ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนเล็กๆในอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ หลังจากที่มีชายคนหนึ่งเขาพกพาอาวุธเข้าไปในโรงเรียน ใช้จักรยานยนต์เป็นอุปกรณ์ในการทำให้เขาเคลื่อนที่ไปได้ไวนะคะ พยายามจะเข้าไปทำร้ายร่างกายเด็กๆภายในโรงเรียนค่ะ การตรวจพิสูจน์พบประวัติว่าเขาเคยเข้าไปในโรงเรียนนี้แล้ว แต่ครั้งนี้สถานการณ์มันรุนแรงเนื่องจากนอกจากประวัติเรื่องของสุขภาพจิต ยังพบการใช้สารเสพติดและการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นตัวกระตุ้นด้วยนะคะทำให้มีคำถามอย่างมากว่า แล้วมาตรการที่จะดูแลเด็กๆภายในโรงเรียนที่ตั้งอยู่กลางชุมชนแบบนี้จะต้องเดินหน้าไปอย่างไรเช้านี้เราจะติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภค่ะ รายงานสดเข้ามาจากอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะ เชิญค่ะ
คุณพรวดีคุณจีรชตาคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะผลการประเมินสภาพจิตใจของนักเรียนโรงเรียนน้ำพุหินลาด พบว่ามีนักเรียน1คนนะคะที่ยังคงมีอาการหวาดระแวงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วก็ผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะคะขณะที่วันนี้ค่ะโรงเรียนแห่งนี้ได้ปิดทำการเป็นเวลา2วันค่ะส่วนหนึ่งนั้นให้เด็กๆไปแข่งทักษะทางวิชาการค่ะขณะที่การสำรวจช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคนในละแวกชุมชนนี้นะคะก็ยอมรับค่ะว่ายังอยู่ในความวิตกกังวลหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะ บรรยากาศเช้าวันนี้ในหมู่บ้านน้ำพุหินลาดตำบลทุ่งนาเลาอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิชาวบ้านบางส่วนที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงกันก็มาจับกลุ่มพูดคุยและอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะเพราะว่ายังรู้สึกกังวลใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ อีกทั้งวันนี้ค่ะโรงเรียนปิดทำให้ชุมชนในละแวกใกล้เคียงโรงเรียนนั้นค่อนข้างที่จะเงียบค่ะ นางฝ้ายทีรักชาวบ้านน้ำพุหินลาดบอกว่าเช้าวันนี้จริงๆตั้งใจจะไปเก็บเกี่ยวข้าวนะคะแต่ลูกสาวก็ไม่ให้ไปค่ะเพราะว่ารู้สึกกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยังมีลูกเล็กแต่ก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวค่ะทำให้วันนี้เธอตัดสินใจไม่ไปค่ะ
ก็อยากให้มาเอาไป
ช่วยเหลือดูแล
ช่วยเหลือดูแล บ่อยากให้มันมีมาอีกไหมมัน บ่ดี ไปทึกไผก็บ่ดี บ่อยากให้มันมาอีกไหมโอ้ยแต่ว่า เฮงได้ละมันเกิดราคาแก้บ่ทันสินะ
แม้เหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่มีผู้สูญเสียและเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปรักษาที่โรงพยาบาลได้แล้วแต่ข้อมูลจากฝ่ายปกครองพบว่ายังมีกลุ่มเสี่ยงที่มีพฤติกรรมอาจเข้าข่ายก่อเหตุความรุนแรงได้อีกหลายคนนะคะทำให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อหามาตรการในการป้องกันโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชที่เสี่ยงก่อเหตุความรุนแรงและอาศัยอยู่ใกล้แหล่งชุมชนหรือโรงเรียนค่ะซึ่งไม่ใช่เฉพาะที่ชุมชนแห่งนี้นะคะแต่จะเป็นการวางมาตรการทั้งจังหวัดค่ะ
ในเคสเนี้ยที่เกิดในจังหวัดอื่นๆเนี่ยคือเขาจะขอให้ผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยย้ายไปอยู่ไอ้ศูนย์พักพิงชั่วคราวของส่วนของคนเล็กที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงของผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยที่จะมาอยู่ใกล้โรงเรียนแล้วถ้าเกิดว่ามีอาการกำเริบแล้วบุกเข้ามาที่โรงเรียนได้อีกเนาะมันก็จะมีความเสี่ยงต่อเด็กเล็กซึ่งการป้องกันตัวการต่อสู้เนี่ยมันจะน้อยน่ะมันเป็นความเสี่ยงที่คือเราเห็นข่าวแล้วเราก็ค่อนข้างจะวิตกกังวลเป็นอย่างมาก
ส่วนขั้นตอนการดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้คุณครูที่ได้รับบาดเจ็บได้เข้าพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรคอนสารตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะเพื่อแจ้งความเอาผิดกับผู้ก่อเหตุค่ะเบื้องต้นตำรวจได้เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาฐานบุกรุกสถานที่ราชการพร้อมอาวุธมีดทำร้ายร่างกายโดยวันนี้ก็จะเข้าไปพบกับผู้ก่อเหตุที่โรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อรับฟังผลการประเมินการรักษาเพราะเบื้องต้นนั้นเข้าข่ายผู้ป่วยจิตเวชขั้นรุนแรงค่ะ คุณภาวดีคุณจิรชตาคะปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่ายาเสพติดนะคะมีส่วนสำคัญที่ช่วยกระตุ้นให้ผู้ป่วยจิตเวชนั้นก่อเหตุความรุนแรงได้ค่ะแม้ว่าผู้ป่วยรายนี้นะคะจากการตรวจร่างกายจะไม่พบสารเสพติดในร่างกายแต่จากการพูดคุยแล้วก็ประวัตินะคะพบว่าเคยเกี่ยวข้องกับสารเสพติดนะคะไม่ว่าจะเป็นเมทแอมเฟตามินหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะทางจังหวัดเองก็จะเตรียมหามาตรการในการป้องกันนะคะรวมถึงการคัดแยกผู้ป่วยจิตเวชโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ในเกณฑ์สีเหลืองและสีแดงค่ะออกจากชุมชนเพื่อป้องกันเหตุความรุนแรงค่ะขณะที่ภาพรวมของอำเภอคอนสารนะคะพบว่ายังมีกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชที่มีประวัติการใช้สารเสพติดนะคะที่เข้าข่ายก่อเหตุความรุนแรงอีกหลายคนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ